อะไรอยู่ครับไหนโชว์มาสิ โอ้โห อร่อยไหมลูก วาฟเฟิลอร่อยไหมพยักหน้าก่อน โอ้โห
นี่คือเชฟมือสองทำขนมปังเองสองชิ้น
อร่อย อืม
แล้วก็จะมีแบบบีบนมบีบช็อกโกแลตบีบสตรอเบอรี่ใส่ในขนมปัง
อืม
ถ้าใครจะไม่พักกินก็บอกได้
อืม อือหือเก่งทั้งคู่เลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม น้องใจเย็นๆทีละแผ่นลูก หืมโอ้โห หืมเออ หิวเหรอลูก
มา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 
มัมมัมอืมอร่อยพยักหน้าลูก
ไหนโชว์พุงหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้โชว์กินก่อน โอ้อย่าเพิ่งโชว์กินก่อนลูก อืม โอ้กินก่อนกินก่อน <laughs> เออมัมมัมก่อนลูกมัมมัมก่อนอืม อืมโอ้โหเอามือดีกว่ามั้งลูก โอ้โห เก่ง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  กินน่ากลัวมาก <laughs> อืม อือหือ